ครับสวัสดีครับ มื้อนี้วัน ศุกร์ที่1 กรกฎาคมนะครับ 2565 นะครับ ผมยังอยู่ที่ตลาด งัวภูดินนะครับ บ้านสว่างอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอาได้มา2คลิปต่อไปเป็นคลิปที่3ตลาดใกล้สิไหว้แล้วครับเด้อเป็นคลิปที่3ต่อไปเอาที่พาพี่น้องเบิ่งคลิปที่3ครับ นะครับคลิปตลาดใกล้สิไหว้ เปิดงัวไทยให้เบิ่งนะครับตัวใกล้ๆนะครับเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้27พ่อ
27ตัวเมียเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นโทษโทษโทษ เปิดไว้37
37เด้อ
ครับผม
เป็นลูกสาวเนาะ
ลูกสาวครับ
เป็นลูกสาวสีแดงนะครับลูกสาวเด้อเป็นงัวไทยเนาะ
ครับ ครับผม
37,000ครับงัวไทยเป็นลูกแรกบ่ครับเนี่ย ลูกสอง
ลูกสองครับ
ลูกสองท้องเพิ่นว่าง
แม่กับท้องแล้วครับ
โอ้แม่ท้องแล้วตัวที่3เนาะ
ครับผม
ผสมโค้มตัวหรือผสมหลอดนี่
ผมโตครับ
โค้มตัวเด้อจักเดือนแล้วครับ
เพิ่นมา2 เดือนครับ
2 เดือนเนาะ
ครับผม
แม่สูงตัวไหนเนาะนี่
มีดอยู่บ่
เม็ด10
ครับผมประมาณนี้ละ
ประมาณนี้เด้องัวไทยถือว่าสูงครับ
ครับ
เอาท้องตัวที่3เด้อ2 เดือนแล้วผ่านรอบแล้วล่ะครับเด้อ
ครับ
เอาถือว่า สมบูรณ์เลยครับ สีข้าวเปลือกเนาะ
นี่ก็เปลือกครับลูกแดง
สีข้าวเปลือกสีนวลแต่ว่าให้ลูกแดงดีเนาะ
ครับเครื่องบดเต็มลูก
ลูกแดงนี่โบดเนาะ
ครับ
โบดครบเครื่องเนาะ แต่ว่าสีเพิ่นแดงดีได้เลยเนาะ อ๋อนี่ตัวเมียเด้อโคนหาง ลูกเพิ่นเป็นไทยหรือบามันลูกเพิ่น
ไทยครับ
โอ้เป็นไทยคือกันเนาะ
ไทยกลางครับไทยกลาง
ไทยกลางไทยกลาง37,000เด้อครับเด้อ
ครับผม ครับผม
เอา37,000ราคาเกษตรกรเนาะ
ครับผมครับ
ต่อรองได้อีกเนาะ
ต่อรองได้ครับ
หมดแล้วบ่ครับนี่แม่นบ่นั่น
บ่มีสองตัว
โอ้มี2ตัวเนาะ เบอร์โทรเลยครับบาทนี่
085
085
928
928
8464
8464เนาะ
ครับโพทองฟาร์มครับ
น้องติ๊ก
ครับ
โพห้องฟาร์มอำเภอน้ำมนต์จังหวัด
โพทองฟาร์มครับครับผม
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ครับ
อยู่ฟาร์มกันหลายโทรมาเลย
ครับผม ครับ
เบอร์นี่ละ
ครับ
เทิงไทยเทิงหยังมีหมด
ครับผมมีครับพร้อมส่ง
เอาเบอร์อยู่ใต้คลิปพร้อมส่งเนาะ
ครับผม
100 กิโลฟรีบ่เรียงไหน
ฟรีครับ100 กิโลฟรีครับ
เอา100 กิโลฟรีเนาะ
ครับ
หลังจากนั้นจังว่ากัน
ครับผม
น้ำมันแพง
ครับผม
เอาน้ำมันแพง
ครับ
ขอบคุณหลายเด้อ เอา อันนี้ ซื้อขายกันสิขึ้นรถแล้วบ่ล่ะ สิขึ้นรถแล้วบ่ โอ้เปิดเท่าไหร่ล่ะ เปิดเท่าไหร่ครับ แม่ลูกนี่บ่ เป็นลูกตัวผู้เนาะ เป็นลูกแรกเพิ่นบ่ครับบ่ สอง โอ้ตัวที่สี่แล้วบ่ ลูกชายตัวที่สี่สีแดงดีเด้อเอาถือว่า ลูกโค้มตัวบ่ ขนาดโค้มตัวเนาะถือว่าแดงดีเด้อเป็นลูกชายครับตัวที่สี่เนาะนี่เนาะ ตัวที่สี่เนาะนี่เนาะ เอาตัวที่สี่เด้อท้องว่างบ่ครับ ท้องว่างเด้อต่อไปกับตัวที่5 6 7ได้เนาะเป็นงูเลี้ยงเลยครับเด้อเอาสูงประมาณตัวใดแม่เพิ่นนี่ 136เด้อ เอาอ่างทองเพิ่นยังใหญ่อยู่เลยครับเด้อถือว่าลูกสี่เนาะ ตัวยืนเฮี้ยงแม่เนาะ
แม่คอแม่ล้างเพื่อนดอก ขาย
อยู่บ้าน
เอาลูกมันไว้
ให้ลูกดีเด้อเอาถือว่ายังเป็นวัวเลี้ยงนะครับยังให้ลูกต่อไปได้อยู่เด้อเอา บ่มีตำหนิเด้อราคา เบาๆเนาะ
ตัวละ20,000 กว่า
20,000 กว่า 40,000เท่าไหร่ก็ล่ะ 45,000ได้ครับเด้อเอาต่อรองได้อีกเนาะ 45,000นะครับเด้อเอาแม่นี่ละแม่ลูกเด้อลูกสีแดงเลยเบอร์โทรเลยล่ะ เบอร์โทรเลยล่ะ โอ้กำลังต่อกัน 087 775 4238 4237 ห้อยหยังล่ะพ่อเพิ่น
ห้อยเตาครับ
ห้อยเต๋าเนาะจากไสครับ
สารคามครับ
โอ้ห้อยเต๋าอำเภอชื่นชมบ่ โอ้ ห้อยเต๋า
ครับผม
จากอำเภอกันทราวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
อยู่หม้อ
เบอร์อยู่ใต้คลิปเด้ออยู่หม้อใหม่เนาะ
หม้อใหม่หม้อใหม่
วื่นงัว
ครับ
โทรมาเบอร์นี้
หลายโพด
โทรมาเบอร์นี้เลย
โทรเบอร์นี้
ห้อยเต๋าเด้อ
ผู้หญิงก็โทรได้เด้
โอ้ ผู้หญิงแฮงถือ
แม่นผู้หญิงมาซื้อเองถือ
โอ้ยขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายครับ โอ้ ซื้อขายกันแล้วบ่ครับหรือจังไดทางพี่
บ่ครับบ่ได้ขายมีแต่คนเมาเหล้า
ว้า โอ้ ตัวแดงนี่บ่ครับบ่
ตัวแดงตัวแดง
ตัวขาวก็ลงหมดแล้วอยู่นี่
ตัวแดงแค่ว่าก็ตัวแดง
ตัวใดครับตัวแดงนี่
42,000ครับพ่อ
42,000บ่ครับบ่
ครับ
แม่นางเนาะ
แม่นางแม่นาง
พร้อมผสม
บ่ทันผสมครับ
พร้อมแล้วไป
บ่ครับบ่ทันได้ขึ้นจักเที่ยอยู่
ยังรอเป็นแม่นางเด้อรอผสมอยู่ครับ เอาเป็นแม่สาวน้อยเด้อ แม่สาวน้อยแม่นาง เครื่องดำเด้อเครื่องดำเครื่องดำ เอาโคนหางโบดโบดนะครับเนาะ
ครับ
เอาเครื่องดำหางดำเนาะ
แม่นครับ
หูขอบหูดำเนาะ
ครับ
เอาโบดเด้อ เป็นแม่นางน้อยเนาะประมาณปีกว่าๆเนาะรอผสมเนาะ
แม่นครับแม่น
สูงเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยบ่ร้อย 140อยู่ดอก
140อยู่ดอกเนาะพอสูงอยู่เด้ สูงยาวเข้าดีเด้แม่นี่เด้อ เอาสูงยาวเข้าดีเครื่องดำนะครับเด้อเอาถือว่าโบดล่ะเด้อ เนื้อหนังดีครับเอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อแข้งขาบ่มีตำหนิ
ตำนี้ประกันตำนี้ให้เลย
ประกันตำหนิเลยหูยาวเสมอปากขอบหูดำเชื่องเชื่องเอา ถือว่าสมบูรณ์ 40,000
42,000ครับ
42,000ได้ครับเด้อห้องไว้ต่อรองได้เนาะ แม่ขาวๆแม่นบ่ล่ะ
แม่ขาวๆนี่เพิ่นฮ้อง31,500
เบอร์เดียวกันบ่
อันเดียวกันเลยล่ะบ่
โอ้เบอร์เดียวกัน อันนี้เป็นลูกเพิ่นบ่
บ่ครับ
โอ้เป็นแม่เดียวๆนี่นะ
ครับ
จักมาแต่ไสว่ามันน้องกับไอ้
เพิ่นได้ลูกมาจากตัวแล้วครับเนี่ย
ตัวนี้ได้ลูกประมาณ2ตัวนี่ละ
ประมาณ
เขาดอ
สองตัวเนาะ ท้องว่างเนาะ
แม่ครับท้องว่าง
140คือกัน
แม่นครับ
ลำตัวยาว ลำตัวยาวเอาเนื้อหนังยังดีเด้อ
โบดดีโบด
ลูกสองเด้อ โอ้ความหูดำเลยเนาะแข้งขาบ่มีตำหนิเด้อ ไม่มีตำหนิครับเอาเชื่องกับเชื่องเด้อเขาดอเนาะ
ครับ
เอาแข้งขาบ่มีตำหนิครับ นะครับลูกสวงดีเด้อครับเด้อเอาถือว่าสมบูรณ์อยู่ นะครับแม่ลูกสองเด้อแม่ลูกสองพร้อมตัวที่สามเนาะ เปิดไว้ราคาเบาเท่าไหร่กันละ
31,500
31,500นะครับเด้อแม่เนี่ยเด้อ
ก็ได้เล็กๆน้อยๆ
ก็ได้เล็กๆน้อยๆเนาะ
เพราะว่าบ่ได้ผ่านหลายครับ
ไปส่งให้บ่ล่ะ
ฮะ
ไปส่งให้บ่
ไปถ้า ราคากันกับไปส่งให้คือกัน
100 โลส่งฟรี
ก็
50 โล
แม่นครับ
รู้จักไปไสเนาะรู้จักดี
31,500เนาะไอ้น้อยๆแน่ๆนี่เด้อล่ะ
ตัวน้อยๆเป็นห้อง16
เออมันเจ๋งนี่
ตัวน้อยนี่หรือน้อยพุ่น
บ่น้อยนี่น้อยปุ๊บบ่ว่าขายดอกน้อยตัวมัน
แม่เพิ่นไปใส่
แม่มันเป็นขายไส้เนื้อนะครับ
โอ้ เป็นกำพร้า
แม่ครับกำพร้าก็เลยซื้อไปเลี้ยง
เอาแม่นี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
แม่นี่เป็นห้อง16,500
16,500แม่สาว แม่สาวป.6เนี่ย
โบดดีครบเครื่องดีกันล่ะ
อันนี้ปฐมอยู่เนาะนี่เนาะ110ได้บ่
ได้อยู่ดอกครับ
ได้เด้อ แม่น้อยได้อครับเด้อ เอาพอได้จบป.บ่ได้จบป.6ดอกแม่นี่เด้อ สีนวลเนาะ
ครับครับ
สีหมอลำก่อน
สีหน้านวล
สีหน้านวล สีหน้านวลม้วนไว้ซะก่อนเท่านั้นล่ะหมื่นเท่าไหร่ก่อนล่ะ
16
16,000 16,000ส่วน
นี่เบอร์โทรเพิ่นบ่
โอ้นี่เนาะ อันนี้ไหม
ลูกกำพร้าตัวนั้น
จักมือนี่จักมือนี่
มันก็จะบ่ได้ครับ
โอ้ได้อาทิตย์หนึง
ใส่มือมันล้นแล้ว
อุ้มไปเล่นวัดก็ได้ อุ้มใส่ท้ายมอเตอร์ไซค์ไปได้เลย ไปเล่นวัดได้ ทั้งหมดทั้งส่วนเบอร์โทรอยู่น้ำไผ่ล่ะ
เอาอีกขาหน่อยอีกขาหน่อย
เบอร์โทร
092
เบอร์โทรอีกขาหน่อย
เบอร์โทรอยู่พี่บ่ครับบ่
เออเบอร์โทรอยู่แม่นเหมือนละ
เบอร์เท่าไหร่ครับ
092
092
640
640
9424
9424
แม่น
บ่ได้ลืมตัว
บ่ได้ลืม
ห้อยพ่อซื้อหยังครับ
พ่อซัก
พ่อซักจากไสนะพ่อ
แม่นเบิดละย่างตลาด
โอ้พ่อซักย่างตลาด
เออ
จังหวัดกาฬสินธุ์เด้อ เอาโทรมาโทรมาเบอร์นี้เด้อครับเด้ออยู่ใต้คลิปนี่แหละทั้งหมดทั้งส่วนเด้อ เอาขอบคุณหลายนะครับเด้อ
ครับผมครับครับ
ครับครับ เอาเมื่อแล้วบ่ครับบ่ ขึ้นรถแล้วบ่ โอ้ออกโทรทัศน์พัดลมอยู่บ่ ออกอยู่บ่
ฮะ
ออกโทรทัศน์พัดลมบ่
ออก
เปิดเท่าไหร่ครับ
เอาไอ อันนี้ ซื้อเพิ่นมาไหม
โอ้สี่เปิดต่อเท่าไหร่ครับ
เปิดต่อก็ประมาณนั้น สัก24,000นี่ละ
โอ้24,000เนาะ
ประมาณนี่ละ
เพิ่นได้ลูกเดียวบ่หรือแม่สาว
อันนี้เพิ่นเป็นแม่สาวไปเลี้ยงขุนไว้มัน
เป็นแม่สาว
อ้วนพี่ๆสิได้กำไร
เป็นแม่สาวเนาะ ถือว่าเพิ่นสมบูรณ์เนาะ แข้งขาบ่มีตำหนิเลยสูงประมาณจัก120ลำตัวยาวดีเนาะ เอา
โอเคได้การ
เป็นงัวเลี้ยงเนาะ
เป็นงัวเลี้ยงมันพอเลี้ยงนะ
พ่อเลี้ยงเนาะ
ราคาก็พอฟัง
ราคากับพ่อฟัง
บ่สูง
บ่สูงพ่อเปิดไว้24,000เนาะ เบอร์โทรเบอร์ไหนครับ
เปิด ไว้24,000
เบอร์โทรเลยครับ
เบอร์โซ่080
080
8155
8155
334
334พ่อหยังครับ
พ่อใหญ่อัน
พ่อใหญ่อันจากไสเนาะ
ตำบลลำพาน
พ่อใหญ่อันบ้าน
บ้านวังยุ่งตำบลลำพาน
บ้านวังยุ่งตำบลลำพานอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อ
จังหวัดกาฬสินธุ์เทศบาลลำพาน
เทศบาลลำพานพ่อใหญ่อัน
อยู่ใกล้กัน
อยู่เฮือนกับวิ่งว่าหลาย
อยู่ใกล้เทศบาล
อยู่เฮือนได้หลายป่ะครับ
อยู่เฮือนก็มีคือกัน
โอ้ติดต่อเบอร์นี้ได้เลยอยากได้งัวเนาะ
อยากได้งัวอยากได้ควายติดต่อเบอร์นี้เลย
ติดต่อเบอร์นี้เด้อพ่อใหญ่อันนี่เนาะ
พ่อใหญ่อันนี่
เอาเบอร์อยู่ใต้คลิปนี่นะครับเด้อราคาเบาๆของพ่อใหญ่อันเด้อ
เบาของพ่อใหญ่อัน
บ่มีแพงเลยราคาเกษตรกร โอ้ครับก็เอาโทรมาเลยครับเด้อ ซื้อขายกันแล้วหมานแล้ว เอ้ยครับ แม่สวยๆจักบาทไทยหน่อยนี่
21,000ครับ
21,000 21,000
21,000
โอ้ย21,000ราคาเกษตรกรเฮานี่ละ เป็นแม่สาวบ่
ท้อง4 เดือนแล้ว
แม่สาวท้องแรกบ่
ท้องแรกครบ
โอ้โค้มโต4 เดือนแล้วเนาะ4 เดือนแล้วประกันท้องเลยเนาะท้องแท้แน่นอน
ท้องแท้แน่นอน
โค้มโตมาเนาะ
โคมโตมาก
เม็ด10ได้บ่
จักแล้วครับ
เม็ด10นี่ละ
ประมาณนี้แหละครับ
ประมาณนี้ได้งัวไทยถือว่าสูงเด้
ไปซื้อได้น้ำเจ้าสาม
ไม่สูงไม่สูงงัวไทย21,000นี่
ไปได้เป็นเดือน
21,000 21,000พ่อเลี้ยงเด้พ่อเลี้ยงราคาเกษตรกรเด้อ
บ่ละ
เอางัวไทยที่ว่าราคาเบาๆเด้อพี่น้องได้เด้อ21,000ครับนี่เด้อท้อง4 เดือนแล้วนี่โค้มโต
โคมโตอย่างเดียว
เป็นลูกแรกเพิ่นเด้อ เอา <laughs> เบอร์โทรเลยพ่อ
086
086
068
068
7865ครับ
7865วนเวียนอยู่น้ำแปดนี่แหละเนาะ 21,000นะครับเด้อพี่น้องได้ท้อง4 เดือนเด้อท้องแรกเพิ่นเอา เบอร์อยู่ใต้คลิปนี่แหละครับเด้อเอาโทรมาหาพ่ออย่างเนาะครับนี่
พ่อย่งครับพ่อย่งครับ
พ่อย่งจากไสครับ
ย่างตลาดครับ
โอ้พ่อย่งจากย่างตลาดเด้อจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
อยู่เท่านี้ละ
เอาโทรมาเลยเด้องัวไทยงัวไทย
เออมันจัง ให้พ่อสอมไทย
ต่อรองกันบ่ครับนี่บ่ ต่อรองกันบ่ครับบ่
ต่อรองเลยครับ
โอ้ต่อรองกันอยู่เด้อครับเด้อ <laughs> พ่อพันธุ์ยืนเหี่ยวนะ <laughs> พ่อพันธุ์ยืนเหี่ยวโกโก้นะผู้ใดเนาะนี่ ฮะ พ่อพันธุ์ยืนเหี่ยวโกโก้นะผู้ใด
โอ้จะครับ
บ่ ต่อรองกันบ่ครับแม่นี่
บ่ครับบ่ได้ต่อ
เปิดเท่าไหร่ครับ
เขาเจ้าเปิด
50เท่าไหร่เนาะ บ่แม่นเจ้าของเจ้าคน มีแต่ผู้ชมทั้งหมดอยู่นี่ <laughs> โอ้ยผู้ชมที่ดีเลยครับนี่ เจ้าของบ่เห็นครับเจ้าของ จักไปใส่ <laughs> มีว่าตัวผมเพิ่นออกอยู่ ใช่ครับ ผูกที่หลักสูงๆนี่นะ อันนี้ 24,000นะครับเนาะ โอ้ขายลูกไปแล้วเพิ่นได้ลูกไม่จักตัวแล้วครับ เพิ่นได้ลูกจักตัวแม่นี่ ลูกตัวเดียวแยกไปแล้ว เปิดเพิ่นไว้ 24,500 ต่อได้อีก
ต่อได้อีก
สูง120เด้อ120เป็นแม่ลูกเดียวครับ แยกลูกไปแล้วท้องว่างเนาะ ฮะ 24,500เอา เพิ่งแยกลูกไปได้ครับเด้อ 24,500เอาหนาคมๆเด้อ เป็นไทยกลางเนาะ ไทยกลางเนาะท้องเพิ่นว่างเนาะ ท้องว่างเนาะ โอ้เป็นงัวฝูงอาจจะร้อยกันเอา 24,500ครับเอาแม่แยกลูกเด้อเอาพี่น้อง
ไทยนี่ พวกมี47เนี่ย
โอ้โคมนี่ 47,000
47,000
ลูกตัวผู้เนาะสีแดงๆนี่นะลูกแรกเพิ่นบ่ เป็นงัวลูกแรกเด้อ 47,000เด้อ ฮะมี500บ่ 47,500 47,500เป็นลูกตัวผู้เป็นลูกแรกเพิ่นเด้อครับเด้อ เอาเป็นลูกแรกสีแดงเลยนะครับแม่เพิ่น
500ก็แยก
แม่เพิ่นนี่สีมุมบักตาลเนาะ สีมุมบักตาลท้องเพิ่นว่างบ่ครับเดี๋ยวนี้ ท้องว่างเป็นสัตว์แล้วเนาะ
ที่มันนี้ขึ้นนี่นะ
เป็นสัตว์แล้วพร้อมจะผสมเด้อครับเด้อ อ๋อพี่น้องผสมกันเป็นตัวที่สองต่อไปเนาะ135ได้เนาะ135ขึ้นเนาะ แฮะ140พุ่นละ135บวกเด้อ เอาพี่น้องเบิ่งแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ หูยาวเนาะ เป็นหูกระทบปอบ่ เป็นหูกระทบเด้อครับเด้อ ยาวๆนี่ล่ะเด้อหูยาวๆเอา เชื่องครับเชื่องนะน่าเลี้ยงเด้อแม่เด้องัวลูกเดียวครับท้องว่างเด้อ หูยาวเลยเด้อลูกก็ได้ ลูกกับหูยาวให้ลูกรอเด้อนี่
ลูกผู้สันผู้กระทบ
ลูกค้อมโตบ่นี่
ลูกผู้กระทบ
โอ้ค้อมโตบ่มัน เป็นหูกระทบคือกัน รูปรอเด้อครับเด้อเอา 47,500 เนาะ เอาโคมนี่ 47,500 เด้อคือสิบ่แยกเนาะ
ว่าได้อีก
อันนี้แม่นบ่ครับนี่
แม่นี่จะได้หา
โอ้ อันนี้ 47,500 เนาะ
ตัวนี้หา77,500
โอ้อันนี้ 57,500
เรื่องกันหนัก10,000
ของพ่อสิมี500นำเนาะ คือโจรสมัยหนัง16เลยเนาะ <laughs> โจร500อันนี้เป็นตัว
ตัวผู้กัน
ตัวผู้คือกันเนาะลูกแรกบ่ครับนี่
อันนี้ลูกสองเลย
โอ้ลูกที่สองเป็นตัวผู้นะครับเด้อสีแดงดีครับแม่เพิ่นสีแดงดีดีเด้อ ท้องว่างเนาะครับเนาะ เอาแม่ลูกสองท้องว่างเด้อครับเด้อสูงประมาณจัก140ได้เนาะ140ลำตัวยาวเด้อครับเด้อลำตัวยาวยังสดเด้อ แม่ลูกสองยังสดเนาะเนื้อหนังเพิ่นยังดี แต่ว่าสีนี่ถือว่าบ่ต้องห่วงเด้อครับเด้อสีแดงเด้อหูยาวเสมอปากแข้งขาบ่มีตำหนิ เต้านมดีครับเอาถือว่าสมบูรณ์ เอาพี่น้องมาเด้อทั้งถ่ายเด้อครับเด้อ ครับสีแดง 57,500บอกครับ
ตัวนี้ก็
57,000
7,500
57,500แม่นี่เนาะ
ตัวนี้4,500
หมดแล้วบ่ หมดแล้วบ่ครับ ผมขอเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทร
ครับ
099
099
201
201
37 3794
3794พ่อหยังเนาะครับ
พอสุปัน
โอ้พ่อสุปันเนาะ
ย่างตลาด
โอ้ยผมเคยนั่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้ใส่หมวกใส่แว่นแล้วหลงเลย พ่อสุปันนะครับเด้อจากอำเภอย่างตลาดเอาพ่อเพิ่นประจำหรอกแต่ว่ามื้อนี้หลงมื้อนี้ <laughs> โอ้ยขอบคุณหลายนะครับเด้อเอานั่งหมดทั้งสวนเด้อเบอร์อยู่ใต้คลิปครับเบอร์อยู่ใต้คลิป
คันใกล้จะไปส่งมันยากบ่ไกล
โอ้คันใกล้ไปส่งเนาะ
ส่งฟรี
คันใกล้ไปส่งฟรีเลยครับเด้อ
ต่อได้อีกหลายดอกต่อได้เยอะ
ต่อได้หลายเนาะพ่อเนาะ พ่อก็หลายอยู่บ้าน
บ้านนี่อยู่3ตัวอยู่
โอ้เบอร์นี่โทรมาเลย
ตัวมาเลย
คุยได้เรื่องงัวเนาะปรึกษาได้ พ่อสุปันเด้อครับเด้อ
ย้อนอยู่พ่อแดงกันแม่
ครับครับเอาขอบคุณหลายพ่อครับ <laughs> เดี๋ยวผมเอางัวกันเด้อ ไม่ใช่อ้วนเลย
ขาย ขาย ขายวันนี้พี่ก็มาเอื้อนลูกไปขายเลย ขายเลยให้ตัวไม่แก่
ทีมงานกองเสบียงป๊าด เอามาขายบ่ครับนี่บ่ เอามาขายบ่ครับ กองเสบียง เอามาขายแล้วมากิน <laughs> มีบ่ออกทีวีตู้เย็นบ่งัว มีออกว่าสิออกให้ เป็นงัวเนื้อบ่ เป็นงัวเนี่ยทั้งหมดเนาะ
มันบ่แม่นนี่บักหลาไอ้น้องเมีย
ทายผู้ใดวะ ทายเอาคนหรือทายเอางัว
ทายเอาผมนี่แม่
ไม่
เฮ้ยผมย่างบ้างบ่งกัน
ออก YouTube นี่เพิ่นสิ
จักบาทก่อนนี่
โอ้
จักบาท เออเปิดไว้35ได้บ่ป้องกันมันจะหาเกียรติไปอันเปิดไว้35ได้ตัวนี้
35,000
ครับผม
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ลูกตัวที่ไหนเพิ่นแล้ว
ลูกตัวที่สามครับ
ตัวที่สาม
ครับ
ท้องว่าง
ท้องว่างครับ
สูง120แม่
สูง120ครับ
120
ครับ
ควรพ้นท้องหรอบ่เพิ่นคือบ่อยากให้ลูกกินนมหรอ
เพิ่นบ่ท้องว่างครับ
ท้องว่างเนาะ ตัวที่สองเนาะ
ครับผม
แม่ลูก35,000เนาะ
ครับผมเปิดไป35,000ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เนาะ
คุยได้เบิดมื้อ
คุยได้เบิดมื้อ
ครับ เจ๊ผู้ได้ครับ
สีดำ
ครับแม่ดำลูกเลี้ยงครับ
ลูก
ลูกผู้
ลูกผู้
ครับ
เอา 35,000
ครับ
ต่อรองได้
ครับ
เบอร์โทร
083
083
3765
3765
429
429
ครับ
พ่อ
พ่อเจ้ย
พ่อเจ้ย
ครับ
ผู้ไทย
ผู้ไทย
จากไสครับ
จากหนองกรุงศรีครับ หนองกรุงศรี
อำเภอหนองกรุงศรี
ครับผม
จังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
พ่อเจ้ยผู้ไทย
ครับ
เอาคือซื่อคือหมอลำแท้
เฮ้ย หมอลำ แต่หมอลำกับบ่ม่วนปานผมครับ
<laughs> เอาจักก่อนนะ เอาจัก
โอ้ย อย่าให้ผมลำสอบมันสิม่วนโพดไป
<laughs>
เสียงดังอยู่นี่พ่อ แต่ว่าลำบ่ม่วนแม่ครับ
โอ้ บ่ครับบ่
ครับ
<laughs> อ้าว ขอบคุณหลายครับ
ครับผม ครับผม
ได้อันเดียวนี่ครับ
ครับ
เอา ขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับ ครับ ครับผม เอ้า มันขอบคุณอะไรนะพ่อนะ
ครับ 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 กำลังต่อรอง ต่อรองกัน บ่ได้ต่อรอง
บ่ครับ บ่
เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิด 50,000
โอ้ สวัสดีครับ เออ เดี๋ยวผมจะไปเด้อ เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
50,000 ครับ
เป็นหูกระทบหรือบาซินครับ
มันก็เป็นหยัง
หูกระทบ หูกระทบเนาะ บอกบาซินหลายไปเลยเนาะ
แม่นอยู่ ไม่เท่ากับแสน
บ่มีตำหนิ อันนี้เขาเอิ้นว่าสีแดงเนี่ยเนาะ สีแดงเนาะ ผสมมุมนิดหน่อยเด้อ เอา 50,000 ถ้วน สูง 140 ได้ป่ะครับ
ได้ครับ ได้
ก็ได้ลูกไม่ได้ตัวแล้วครับ
ลูกแรกครับ ลูกสองในท้องนี่แหละ
ลูกที่สองในท้อง เอ้า ท้องแล้วบ่ จักเดือนแล้ว
ท้อง 4 เดือนแล้วเด้
4 เดือนแล้ว โอ้ ถือว่าตรวจท้องประกันท้องเลย 4 เดือน ผสมไผครับ CY096 เนาะ ในทองเพิ่น4 เดือนเด้อ CY096 เป็นตัวที่สองครับเนื้อหนังเพิ่นยังดีเลยครับเด้อ เอาแข้งขาดีเลยครับเครื่องดำเด้อ เอาเครื่องดำนะครับเครื่องดำดำหางยาวๆ เอาถือว่า เป็นแม่ลูก ลูกเดียวลูกสองในท้อง
ครับลูกสองในท้อง
CY096
ให้หลายปานใด
โอ้ผมว่าเป็นบาซินหมดแล้วครับเด้อนี่เด้อ เป็นบาซินเป็นบาซิน นะครับออกบาซิน50,000 ขวด
แม่นที่บ่ลูกแรกลูกสองในท้อง
CY096 4 เดือนถือว่าประกันท้องให้เด้อ โนกสวย 50,000
แต่ว่ามันมีลูกไป
มันเลยครับ
4 เดือน CY096 ในท้องผมขอเบอร์โทรจะเข้าเนี่ย
เบอร์โทรบอกเขานะ
085
7,000เดียวนี่
ฮะ 003 9366หอยบุญ ห้อยบุญนะครับเด้อ เอาโทรมาเลยครับเอาห้อยบุญห้อยบุญ นี่แหละครับ ใส่ ของห้อยลี่บ่ เอา
นี่แหละครับ
เบิ่งวัวแล้วว่าบ่เป็นห้อยลี่เลย
แม่นอยู่ครับ
เพราะว่าบ่เป็นสไตล์นี่ดิ โอ้แม่สาวอันนี้เป็นแม่ลูกเนาะ
แม่ลูกแม่ทับแล้ว
ลูกตัวผู้นะครับเนาะ สีนวลนี่เนาะ สีแดง
แดงเข้ม
โอ้ใหญ่มากกระแดงแล้วเนาะใหญ่กระแดงแล้วเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
57,000
57,000โอ้แม่สีแดงเลยเนาะ
แม่ก็ทับแล้ว
เป็นลูกแรกเพิ่นบ่
ลูกที่สอง
โอ้ลูกตัวที่สองตัวที่สามในท้องนี่บ่ ถ้าผู้ใดมาครับตัวที่สาม สติงเล่201เด้อมีใบมีหลอดให้เบิ่งเด้อ รับประกันจักเดือนแล้วครับ
เดือนกว่า
โอ้เดือนกว่าเอาถือว่าผ่านรอบ รอบกลัวๆเนาะสี่สองรอบแล้วล่ะ เอาสูงประมาณ130บวก130บวกเด้อเอาหางเงาครับ เอาแม่นี่เด้อแม่ลูก ลูกสองเนาะนี่เนาะ แม่ลูกสองตัวที่สามในท้องสติงเล่201เด้อในท้องเพิ่นเด้อเดือนกลัวผ่านรอบแล้วเอา นะครับเปิดไว้50,000
ลูกปีละตัว
โอ้ได้ลูกปีละตัวเอาถือว่าให้ลูกดีเนาะ
ปีละตัวปีละตัว
สีแดงดีเด้อแม่เพิ่นเนาะ
ครับ2 เดือนครับ
โอ้2 เดือนทับ2 เดือนทับปีละตัว เอาสมบูรณ์เนาะ50,000เท่าไหร่ก็ครับ
เปิดไป57
57เด้อ
17,000
เอาของหอยลี่นะครับเบอร์อยู่ใต้คลิปด้วยครับเด้อ
สดไม่มีตรงนี้จัง
บ่มีตำหนิจังหม่องเนาะ57,000ได้ครับเด้อต่อรองได้เอาแม่ลูกเด้อ นะครับลูกในท้องเพิ่นน่ะเดือนกว่าน่ะคือสติงเล่201เด้อ อันนี้เป็นโค้มตัวบ่ลูกนี่
ลูกเลยเป็นของเลยบริษัท
โอ้ บามันเนาะ เป็นบามันนะครับเด้อ ใหญ่มากก็ออกแดงนะครับเด้อ
เข้มระบาดเข้ม
เข้มเอาแม่นี่เลยครับบัดนี้
แม่นี่ก็ทับแล้ว
ทับแล้วทับท้องแรกบ่
ครับหัวสาวหัวสาวเลยครับ
โอ้งัวสาวโค่นหางขึ้นใหญ่แท้เนาะ
นี่งาม
โค่นหางใหญ่ดำหนาเด้อแม่นี่เด้อ โอ้ยถือว่าเนื้อหนังหนาซายใหญ่เนาะ
ย่างหูมานัง
หนังหนาซายใหญ่เป็นท้องแรกจักเดือนแล้วครับ
ว่าทับวันที่ 3 มันครับ
โอ้วันที่3เมื่อกี้นี่บอกเอารอบพันรอบเนาะ
มันก็
ถือว่า
มันก็ได้
เป็นผสม
มันที่เขาเดือนแล้วจนกระสิ
เป็นผสมเทียแรกของเพิ่นเนาะ เอาผ่านรอบแล้วครับผ่านรอบแล้วเนาะ
อเมริกา779
โอ้ผสมพอพันธุ์ที่มาใหม่เลย อเมริกา779ที่ว่าเป็นพอพันธุ์กำลังมาแรง คนกำลังสนใจได้ครับเด้อในทองเพิ่นเด้อ ที่ผ่านรอบแล้วเนาะผ่านรอบแล้วล่ะ
ผ่านสองรอบแล้วครับ
ผ่านสองรอบแล้วเด้อสูงเท่าไหร่ครับ
130 บวก
130บวกโอ้โหนกเด้อครับเด้อโหนกคือว่าสมบูรณ์แม่นี่เด้อแข้งขาบ่มีตำหนิเด้อ
ว่าธรรมชาติโดยตรงเลยกิน
ธรรมชาติโดยตรงบ่ได้กินหัวอาหารบ่ได้หยังเลย
ว่ากินบ่เป็นเลย
กินบ่เป็นเป็นเลี้ยงธรรมชาติเด้อครับเด้อถือว่าสมบูรณ์แม่นี่เด้อคุณหางยาวเด้อครับเด้อ
สายเลือดสติงเล่
หางยาวข้นหางใหญ่เครื่องดำขอบหูดำคอดำ
สติงเล่
เอาเครื่องได้ เป็นลูกสติงเล่201ในท้องเพิ่นผสมอเมริกา779ผ่านรอบแล้วเด้อเดือนกลัวแล้วเอา
มีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดหมดเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับแม่นี่
ไป60,000
60,000ถ้วนต่อรองได้เนาะ เบอร์โทรเลยครับบาทนี่
091
091
370
370
แม่แม่ครับ มาได้แล้วครับ
370
5524
5524
ครับ
หอยลี
คนเดิม
หอยลีคนเดิมจากอำเภอกำมะลาไสยเด้อครับเด้อจังหวัดกาฬสินธุ์ เบอร์โทรผมก็ฮู้อยู่ดอกแต่ว่าผมถามให้พี่น้องเบิ่งผู้เบิ่งคลิปเบิ่งเด้อ เอาผมจะลงไว้ใต้คลิปอีกทีนึงครับพี่น้องสนใจเด้อเอาสมบูรณ์เลย แม่นี่ที่ว่าสมบูรณ์ขนาดเลยขอบคุณหลายๆครับ ครับครับ กระดาฟาร์ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาน้ำผู้งามๆเลย
เออว่าน้ำ
ไม่
พูดน้ำคนสวยๆสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เอาได้หยังนำเสนอมาดิ
แม่ลูก
โอ้แม่ลูก
แม่ลูกลูกแม่
แม่ลูกลูกแม่ แม่ลูกลูกลูกสาว
ลูกสาวจ้า
ลูกสองลูกแรก
ลูกสอง
โอ้ลูกที่สอง
ลูกซีไว้เด้
CY096
แม่น
เป็นตัวเมียได้ครับเพิ่นได้จักมือ
ไปได้27 มือ
27 มือเด้อเป็นลูกตัวที่สองเนาะ CY096 เด้อสีแดงครับ เอาแม่แม่ยังท้องว่างพอลูกหน่อยอยู่แม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่นบ่สูง150อยู่ว่าจ้า
150บวกเด้อลำตัวยาวดีเนาะ
เพราะว่าตะวนยัง150มา
เอา สูงส่วงหัวเจ้าของ <laughs> อันนี้เขาเอิ้นว่าสีข้าวเปลือก
แม่นล่ะ
หางยาวเนาะ สีนวลบ่ สีกับเปลือกสีนวลเนาะ ยาวดีเนาะ สูงยาวเข้าดีแม่นี่เนาะ
จ้า
สูงยาวเข้าดีเชื่องเด้อ หูยาวเสมอปากครับ
เชียงเชียงหัวเชียงเชียง
หูยาวเสมอปากถือว่าเชื่อง CY096 CY096 เป็นลูกสาวครับนี่ ได้27 มือเอาเป็นลูกตัวที่สองเพิ่นเด้อท้องว่างครับ เอายาวๆนี่แข้งขาบ่มีตำหนิเด้อ ของเจษดาฟาร์ม
ตั้งการยายอ้วนหัวงามล่ะยายอ้วนหัวงามล่ะ
093 137 3837 เจษดาฟาร์ม จากอำเภอหน้ามน จังหวัดกาฬสินธุ์เอา เบอร์อยู่ใต้คลิป ขอบคุณหลายๆ เจ้าของงัวก็งามนะ
เจ้าของ
สดใส ร่าเริง ครับตลาดกะไหว้ผู้ดีด้วยครับ ตลาดผู้ดินนะครับ บ้านสว่างตำบลผู้ดิน อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมกระทายจนตลาดไหว้ได้3คลิปนะครับก็ขอให้พี่น้องติดตามเบิ่งนะครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชม จังใดก็อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์ ขอกำลังใจจากพี่จากน้องด้วยครับเด้อขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ